ที่อยากเล่าให้ฟังเนี่ยจะเป็นในกรณีที่พวกเราเห็นได้ชัดเป็นกรณีของอินเดีย อินเดียในสมัยคศสองพันสิบสี่เนาะสองพันสิบสี่ค่ะในสมัยที่มูดี้เข้ามาสู่การเมืองของอินเดียค่ะสิ่งที่มูดี้ได้โชว์ขึ้นมาเพื่อที่จะดึงการสนับสนุนจากประชาชนเป็นการผสมผสานแนวคิดของประชานิยมในหลากหลายมุมมองเช่นนโยบายหนึ่งที่มูดี้นำมาใช้เป็นเรื่องของการที่จะส่งเสริมการกระจายตัวของการบริโภคแบบชาตินิยม นะคะส่วนที่สองที่มูดี้ออกแบบมาเพื่อที่จะได้ฐานเสียงหรือการสนับสนุนจากประชาชนเป็นในเรื่องของการให้สวัสดิการ ไม่ได้ให้สวัสดิการกับทั่วหน้าแก่ผู้คนทั้งหมดของอินเดียแต่เน้นสวัสดิการเฉพาะกลุ่มฮินดู นะคะคนที่เป็นฮินดูส่วนที่สามที่มูดี้ดึงเข้ามาเป็นนโยบายที่สำคัญอันนี้เป็นนโยบายที่แก้ปัญหาในมุมมองถ้าเรานำอุดมการณ์ทางด้านฝั่งซ้ายมาดูมาหรือมาพิจารณาจะเห็นว่าสิ่งที่มูดี้ดำเนินการก็คือการแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำของประเทศมากยิ่งขึ้นมีการพัฒนาระบบการศึกษาระบบสาธารณสุขนะคะเห็นว่าการนำเอาประชานิยมของมูดี้มาจะเน้นเฉพาะกลุ่มบางกลุ่มเช่นศาสนาบางศาสนาผู้คนในศาสนาหรือเน้นความเป็นชาตินิยมในขณะเดียวกันก็นำเอาอุดมการณ์ของฝ่ายซ้ายเข้ามาผนวกกัน จน นโยบายต่างๆของมูดี้ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างมากในส่วนที่สองที่อยากเล่าให้ฟังท่านอาจจะเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นในกรณีของสหรัฐอเมริกาในช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามาดำรงตำแหน่งนะคะในช่วงนโยบายที่ทรัมป์นำเสนอเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสร้างประชานิยม บนฐานของกลุ่มเฉพาะกลุ่ม เล่าให้ฟังแล้วว่าเวลาเรามองถึงเรื่องคำว่านิยามของประชานิยมมันจะมีการใช้ความเหนือชั้นของการเป็นศาสนาหรือชาติพันธุ์หรือสีผิวที่แตกต่างกันทรัมป์ดึงเอาการเชิดชูเรื่องของชาตินิยมขึ้นมาจะมีคำว่า American First นะคะก็จะเป็นการให้บริการกับกลุ่มชาวอเมริกันหรือชาวผิวขาวเป็นส่วนใหญ่ ความเหนือกว่าในด้านของคนเป็นผิวขาวหรือเรื่องของการต่อต้านผู้อพยพซึ่งคนอพยพเข้ามาก็จะได้รับการบริการที่ไม่ไม่เท่าเทียมไม่ทัดเทียมกับชนพื้นถิ่นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ทาง โดนัลด์ทรัมป์ดึงขึ้นมาแล้วก็ได้รับการสนับสนุนอันนั้นจะเห็นว่าคำว่าชาตินิยมไม่ได้หมายถึงประชาชนทุกคนอย่างทั่วหน้าแต่กำลังหมายถึงเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนทั้งนี้เพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการหรือแรงสนับสนุนจากบางกลุ่มเท่านั้นนะคะในส่วนของกรณีตัวอย่างประเทศที่สามที่อยากจะหยิบยกออกมาให้ฟังกันก็เป็นกรณีของอาร์เจนตินาค่ะในสมัยของประธานาธิบดีฮวนเปรอนท่านประธานาธิบดีนะคะก็มีการดำเนินการในหลายนโยบายที่มุ่งเน้นประชานิยมที่ มุ่งเน้นเรื่องของการให้สวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์กับประชาชน พัฒนาด้านการศึกษา ให้ทุนการศึกษา รวมทั้ง สร้าง สถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าในทั่วทุกพื้นที่ แล้วก็พัฒนาโรงพยาบาล แต่ว่าการดำเนินการใดๆทั้งหมดภายใต้นโยบายประชานิยมของประธานาธิบดี ก็อยู่บนฐานที่สถานะทางด้านการเงิน แล้วก็การคลังของอาร์เจนตินาเนี่ยอาจจะมีปัญหา นั่นหมายความว่าสถานะทางการคลังโดยรวมของประเทศไม่ดีเท่าไหร่ เมื่อดำเนินการตามนโยบายที่เป็นประชานิยมเหล่านี้ ก็ก่อให้เกิดภาวะเงินเฟ้อในประเทศในระยะยาวลักษณะเช่นนี้ก็จะก่อให้เกิดการพังของประเทศได้ ประเทศก็สามารถที่จะทรุดตัวลงไปได้ ทีนี้สำหรับประเทศไทยค่ะ เรามีการนำประชานิยมมาใช้ที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นในช่วงของรัฐบาลไทยรักไทย เอาว่าความโดดเด่นของนโยบายประชานิยมในช่วงนั้นก็คือการที่พรรคการเมืองแล้วก็ผู้นำทางการเมืองในยุคนั้นออกแบบนโยบาย ซึ่งเป็นการออกแบบนโยบายบนฐานของการรวบรวมข้อมูลปัญหาต่างๆของประชาชน แล้วก็มาออกแบบนโยบายเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหรือความต้องการของประชาชน ตัวอย่างที่พวกเราเห็นได้ชัดของนโยบายที่พรรคการเมืองในยุคนั้นเสนอต่อประชาชนแล้วได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างมาก มีอยู่ สี่ห้า นโยบายด้วยกัน นโยบายแรกก็เป็น สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะคะ นโยบายที่สองก็จะเป็นเรื่องของการพักชำระหนี้เกษตรกร นโยบายที่สามที่เรามักจะเห็นก็เป็นเรื่องของกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็บ้านเอื้ออาทร นโยบายเหล่านี้ พรรคการเมืองคิดแล้วก็ออกแบบบนฐานของการรวบรวมข้อมูล และเห็นว่า เมื่อในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่พรรคไทยรักไทยนำนโยบายประชานิยมมาใช้ ก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดี พรรคไทยรักไทยบนการออกแบบนโยบายประชานิยมได้เสียงสนับสนุนไปที่ สองร้อยสี่สิบแปด ในขณะเดียวกันเมื่อในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อีก สี่ ปีให้หลัง พรรคพลังประชาชนนะคะ ก็ดำเนินนโยบายประชานิยมในลักษณะเดียวกันก็ได้รับเข้าไป สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง จะเห็นว่ามีการตอบรับแล้วก็ได้รับการยอมรับหรือตอบสนองหรือเทคะแนนจากประชาชนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะเห็นว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการดำเนินนโยบายในลักษณะนี้อีกเรื่อยมาจนถึง การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาหลายพรรคการเมืองมีการออกแบบนโยบายในลักษณะเดียวกันกับพรรคที่ผ่านมาก็คือพรรคไทยรักไทยหรือพรรคพลังประชาชนรวมทั้งพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคอื่นๆก็มีนโยบายที่เป็นลักษณะของประชานิยมเห็นว่ามีการพูดถึงเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุเรื่องของสวัสดิการต่างๆที่เป็นแบบทั่วหน้า จำนำข้าวนโยบายประชารัฐก็มีการดำเนินนโยบายนะคะ ความห่วงกังวลก็คือเราสามารถที่จะออกแบบนโยบายได้ แต่ว่านโยบายนั้นๆจะต้องอยู่บนฐานที่ หนึ่ง มีความเป็นไปได้ และ สอง จะต้องอยู่บนฐานวินัยการเงินการคลังของประเทศ และ สาม จะต้องคำนึงถึงหนี้ที่ก่อให้เกิดการผูกพันในระยะยาวของประเทศ ก็เลยจะเป็นต้องสามสิ่งนี้ที่จะต้องมีการคิดแล้วก็พิจารณาให้รอบคอบ ทีนี้สำหรับข้อถกเถียงสำหรับ ประชาธิปไตยนะคะว่าตกลงแล้วประชาธิปไตยเหมาะสำหรับการนำ ประชานิยมมาใช้หรือไม่ มันจะมีทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบ บางส่วนเราบอกกันว่าถ้าประเทศไหนมีความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็นำประชานิยมมาใช้ มันจะก่อให้เกิดการกระจายผลประโยชน์หรือการแก้ไขปัญหาของประเทศได้ เพราะประชานิยมเป็นการมุ่งแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ ในขณะเดียวกัน ถ้าเรามองว่าประชาธิปไตย เป็นการตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาของพื้นที่พรรคการเมืองหรือผู้นำทางการเมือง ก็อาจจะนำเรื่องของนโย นโยบายประชานิยมไปเพื่อที่จะดึงฐานสนับสนุน ในขณะที่ก็จะเกิดปัญหาเช่นเดียวกับอาร์เจนตินา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันค่ะ แล้วก็อาจจะยังไม่สามารถบอกได้ว่าแท้ที่จริงแล้วประเทศที่เป็นประชาธิปไตยกับความเป็นประชานิยมจะเกื้อหนุนหรือจะ กัดกร่อนประชาธิปไตยนะคะ